วันนี้เรามาแอ่วติกาดลานเมืองกันครับ แล้วก็มาปะไอติมที่ร้านนี้นะครับเนาะ อันสิบบาทบ่ครับ แบบเป็นกรวยอี้นะ หรือว่าเป็นสวยครับผม นี่ครับ ผมฮ้องอันไอติมควัดโมะนะครับเนาะ <laughs> ตามที่อันป้าอุ้ยแม่ม่อนเปิ้นสอนมาตั้งแต่ละอ่อนนะครับ เพราะว่าเปิ้นจะควัดไอติมนี่ ควัดไอติมแล้วเอามาโมะนี่ครับ ก็เลยว่าฮ้องว่าควัดโมะ <laughs> แล้วกรวยนี่ฮ้องว่าสวยนะครับเนาะ เปิ้นขายสวยละสิบบาทบ่ครับ ใส่เครื่องนักขนาด ลำลำครับผม มันจะหอมงาหอมบักถั่วดินคั่วครับ เหมาะขนาดผมซื้อกิน เปิ้นอันสิบบาทนี่ใส่แผวอิหยังก่อ ข้าวเหนียวมูนนะครับ ผมก็ฮ้องบ่ถูกที่เปิ้นเอาใส่ในไอ
ผมเอาช็อกโกแลตครับ
ไอไอติมหั้นนะ ลำขนาดครับ
สตรอเบอร์รี่ครับ
ไผมีโอกาสได้มากาดลานเมืองแล้วมาปะร้านไอติมร้านนี้ ลองแวะจิมผ่อเต๊อะ สิบบาทอะ ลำเกินราคาเลย นี่ผมก็จัดสองอันเลยครับ ก็ใส่ครีม มีทั้งสตรอเบอรี่ มีช็อกโกแลตด้วยนะครับผม นี่ครับ ลำขนาด ต่อ ไอติมควัดโมะครับ สวยละสิบบาทนะครับเน้อ นี่ลำก่อยละ ดอ